EP.17 ช่องนี้เกี่ยวกับงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาตามที่ข้าพเจ้าผู้รับพระพุทธบัญชาสร้างขึ้นมา ความต่างๆที่แสดงนำมาจากหนังสือความจริง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ โดยการสดับจากข้อมูลที่ปรากฏตามลำดับตัวเลขที่แสดงไว้ หากท่านมีความสนใจสามารถกดติดตาม เพื่อการรับรู้อย่างต่อเนื่อง หรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และหากท่านเห็นความสำคัญ โปรดช่วยกันกระจายการรับรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ขออนุโมทนา หัวข้อ ทฤษฎีความว่างเปล่า และทฤษฎีควอนตัม ในวงเล็บอะตอม ทฤษฎีหมายถึงความเห็น การคิด การเห็นด้วยใจ หลักความคิด ลักษณะที่คิดคาดเดาตามหลักวิชา เพื่อเสริมเหตุผลและรากฐานให้แก่ปรากฏการณ์หรือข้อมูลในภาคปฏิบัติ ซึ่งเกิดขึ้นมาอย่างมีระเบียบ อะตอมหมายถึงอนุภาคที่เล็กที่สุดของธาตุซึ่งเข้าทำปฏิกิริยาเคมีได้ ประกอบด้วยสององค์ประกอบใหญ่ๆ คือนิวเคลียสเป็นแกนกลาง และมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่โดยรอบ เรียกว่าปรมาณู อาจจะมีใครหลายคนที่เคยมีความสงสัยในยามที่จ้องมองไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืนอันมืดมิดไร้แสงและเสียงอื่นใดรบกวน ความสงสัยจากความใคร่รู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์ที่ได้เฝ้าจ้องมองไปในห้วงอวกาศที่ยากเกินที่จะมีการจินตนาการถึงขอบเขตของความสิ้นสุดหรือการสิ้นสุดของมิติแห่งจักรวาลที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในเรื่องนี้ ต่างก็มีทัศนะแนวความคิดที่แตกต่างกันไป ซึ่งณปัจจุบันนี้พอที่จะสรุปโดยเป็นการคาดเดาว่าในห้วงอวกาศที่กำลังจ้องมองออกไปในท้องฟ้านี้นั้น มันเป็นห้วงอวกาศแห่งความเวิ้งว้างว่างเปล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอนันต์ โดยขอยกคำกล่าวของดร.บรูโน เบนโต นักฟิสิกส์ผู้ศึกษาธรรมชาติของกาลเวลาจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูล เขาได้พัฒนาทฤษฎีใหม่ขึ้นภายใต้กรอบแนวคิดเรื่องความโน้มถ่วงควอนตัม โดยให้ชื่อว่าทฤษฎีชุดของความเป็นมูลเหตุ ทฤษฎีใหม่นี้มองว่าปริภูมิเวลาในวงเล็บ Space Time ผลการศึกษาของเขาชี้ว่าอดีตต่างหากที่ยาวนานไม่มีที่สิ้นสุดจนมีค่าเป็นอนันต์ ในคำอธิบายที่พอจะตีความหมายได้ก็คือ การที่เราจะศึกษาย้อนอดีตไปได้ไกลแค่ไหน เราจะไม่พบต้นทางที่เราต้องการจะทราบได้เลย จากแนวความคิดนี้จะขอเสริมด้วยแนวคิดของสตีเฟน ฮอว์กิง นักทฤษฎีฟิสิกส์ชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง และเป็นที่ยอมรับกันมากที่สุดผู้หนึ่งของโลกในปัจจุบัน ต่อคำถามที่ว่าหากบิ๊กแบงเป็นจุดกำเนิดของจักรวาลอันเป็นที่มาของสรรพสิ่งแล้ว แล้วก่อนหน้าที่จะเกิดบิ๊กแบงจักรวาลมีสภาพอย่างไร มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นหรือไม่ ฮอว์กิงกล่าวถึงอดีตที่ไกลสุดของจักรวาลเอาไว้ว่า สภาวะขอบเขตสุดของจักรวาลคือการที่มันไม่ได้มีขอบเขต สิ่งนี้อาจจะยิ่งสร้างความสงสัยและสร้างความสับสนถึงความเป็นไปได้ที่ว่าจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นมิติที่มีความเวิ้งว้างว่างเปล่าเป็นอนันต์ที่จะหาจุดสิ้นสุดหรือขอบเขตไม่ได้ ที่แม้หากว่าจะมีใครที่มีความสามารถจะสร้างยานอวกาศที่มีความเร็วได้เทียบเท่าหรือมากกว่าความเร็วแสง แล้วเดินทางออกไปเพื่อค้นหาความจริง เขาก็คงจะไม่มีทางถึงได้จนจบสิ้นตลอดอนันตกาล ตามจินตนาการนี้แล้วจะเห็นเป็นความมหัศจรรย์แห่งความสงสัยและคำถามที่ได้รับที่ยากนักต่อจิตสำนึกของมนุษย์ที่จะเข้าใจได้ ทั้งนี้ไม่ต้องมีความสงสัยใดๆอีกต่อไปแล้วที่ว่า ถ้าเชื่อกันว่ามีความว่างเปล่าเป็นอนันต์ แล้วจะมีใครเป็นผู้สร้างความว่างเปล่าเป็นอนันต์นี้ได้ โดยถ้าจะมีการจินตนาการว่ามีผู้สร้างความว่างเปล่าเป็นอนันต์ ก็คงจะนอกเหนือกฎเกณฑ์การพิสูจน์ได้ทางหลักความคิดที่เป็นหลักแห่งเหตุผลที่น่าเชื่อถือ และคงจะไม่มีใครยอมเชื่อ เหตุเพราะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ตามความเป็นจริง คงไม่มีใครกล้ากล่าวแย้งได้ว่าความเวิ้งว้างว่างเปล่าที่ไม่มีขอบเขตเป็นอนันต์นี้ไม่เป็นความจริง เพราะคงไม่มีใครสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าความว่างเปล่านี้มีขอบเขตหรือไม่ ซึ่งภายในความว่างเปล่านี้ได้เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดขึ้นมาของอนุภาคพลังงาน พลังงานตามกล่าวมานี้นั้นคงไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดหรือคณะใดที่จะสามารถพิสูจน์คุณลักษณะหรือสมบัติต่างๆของพลังงานเหล่านั้นได้ เพราะพลังงานเหล่านั้นได้มีกระบวนการแห่งความมีวิวัฒนาการผ่านห้วงแห่งเวลามาอย่างยาวนานมากๆ ซึ่งจะเทียบความยาวนานก็คงจะประมาณได้ว่าคงจะเป็นรองก็แค่ความเวิ้งว้างว่างเปล่า ที่ก็เช่นกันที่จะไม่มีใครที่จะรู้ได้ว่าความว่างเปล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร หรือเกิดมาเมื่อใด แต่ถ้ามาคิดกันอีกทีสิ่งที่มีความยาวนานรองลงมาที่จริงแล้วน่าจะเป็นคำว่ากาลเวลาหรือกาลอวกาศ ที่คงจะอนุมานได้ว่าเกิดขึ้นมาพร้อมกันกับการเกิดความว่างเปล่า ซึ่งถ้าคิดเห็นกันอย่างนี้แล้วก็ควรจัดให้พลังงานดั้งเดิมมาเป็นลำดับที่3 คือมีความว่างเปล่าที่พร้อมกับการนับกาลเวลา แล้วด้วยกาลเวลาจึงเกิดพลังงานดั้งเดิม แต่ทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นเพียงการตั้งสมมุติฐานขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ยังจะเป็นข้อสงสัยต่อไปอีกนานแสนนาน เพราะคงจะไม่มีใครที่จะสามารถไขความสงสัยของความจริงที่ถูกต้องได้ ด้วยเป็นสิ่งที่เกินความมีจินตนาการของมนุษย์ ที่ว่าจะเป็นไปได้อย่างไรที่มีความว่างเปล่าเป็นอนันต์ ความว่างเปล่านี้เกิดมีขึ้นมาได้อย่างไร หรือมีกำหนดเวลาเกิดขึ้นเมื่อใดนานแสนนานมากๆแค่ไหนแล้ว แล้วความนานแสนนานมากๆนี้นั้นก่อกำเนิดพลังงานดั้งเดิมหรือพลังงานดึกดำบรรพ์ที่โดยผ่านกระบวนการความมีวิวัฒนาการมาได้อย่างไรและแล้วนานแสนนานมากๆๆๆๆๆแค่ไหนแล้ว ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาเรื่องต่างๆของสรรพสิ่งในธรรมชาติมีหลักการหนึ่งที่ใช้กันก็คือการศึกษาอดีตจากปัจจุบันที่จะพยากรณ์เหตุในอนาคตหรือหลักการวิศวกรรมย้อนกลับ ด้วยอาศัยหลักการนี้นักวิทยาศาสตร์จึงได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานโดยได้ข้อสรุปว่าทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติทั้งที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตและเป็นสิ่งที่มีชีวิตอันหมายถึงที่มีจิตครองนั้นทุกสรรพสิ่งล้วนมีกำเนิดมาจากสิ่งเดียวกันนั่นก็คือพลังงานที่แต่เดิมวิทยาศาสตร์สมัยเก่ายังไม่ได้รวมเอาเรื่องจิตของมนุษย์เข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาทางวิทยาศาสตร์แต่วิทยาศาสตร์ในสมัยปัจจุบันหรือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้รวมเอาจิตของมนุษย์เข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ด้วยและจากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ได้เข้าใจแล้วว่าทุกสรรพสิ่งล้วนกำเนิดมาจากพลังงานซึ่งในที่นี้จิตใจของมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่มีกำเนิดมาจากพลังงานด้วยเช่นกันโดยไม่มีข้อยกเว้นซึ่งแม้ในปัจจุบันนี้จะมีวิวัฒนาการที่ก้าวล้ำเพียงใดแต่ก็ยังห่างไกลความเข้าใจในกลไกการทำงานของพลังงานจิตได้อย่างถูกต้องดีเยี่ยมที่สุด เหตุด้วยจิตมนุษย์มีความลึกลับซับซ้อนยากต่อการค้นหากลไกหรือกระบวนการมีวิวัฒนาการกำเนิดเกิดขึ้นมาของจิตและกระบวนการทำงานของจิตในสภาวะต่างๆความสำคัญของจิตมีมากที่อาจจะนับได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าไม่มีจิตที่เป็นผู้รับรู้ในสิ่งต่างๆก็จะไม่เกิดกระบวนการความเป็นไปของธรรมชาติเหตุเพราะก็มีจิตมนุษย์จึงมีกระบวนการที่ก็คือการสมมุติบัญญัติทุกสรรพสิ่งขึ้นมา การที่จะศึกษาเรื่องของจิตก็ต้องทำการศึกษาเรื่องของพลังงานซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจิตและต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งซึ่งถ้าเมื่อศึกษาแล้วก็จะได้องค์ความรู้ความเข้าใจความมีวิวัฒนาการของสรรพสิ่งควบคู่ไปด้วยอันจะนำมาซึ่งการสิ้นความสงสัยในความจริงของทุกสรรพสิ่งได้จากตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่าเราไม่สามารถศึกษาถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของพลังงานยุคเริ่มแรกได้แต่เราก็สามารถศึกษาพลังงานในยุคปัจจุบันและย้อนถอยหลังไปได้เท่าที่จะศึกษาได้จากองค์ความรู้ที่ได้รับการศึกษากันมาอย่างต่อเนื่องทำให้เข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วว่า พลังงานที่เป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง โดยที่กฎพื้นฐานของพลังงานนั้น พลังงานจะไม่มีวันสูญสลายไป แต่จะสามารถเปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนสถานะได้ โดยพลังงานสามารถก่อรูปรวมกันเป็นสสารที่มีสถานะเป็นรังสี เป็นพลังงานทางเคมี พลังงานแม่เหล็ก พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นก๊าซ เป็นของเหลว เป็นของแข็ง ซึ่งจากองค์ความรู้นี้ เราก็สามารถที่จะศึกษาพลังงานที่อยู่ในรูปที่มีขนาดใหญ่ และมีขนาดเล็กที่สุดได้ ซึ่งเราก็จะได้ความเข้าใจในพฤติกรรมของพลังงานในระดับต่างๆ กล่าวคือ ในรูปกลุ่มใหญ่ และในส่วนย่อยเล็กที่สุด ในการนี้จึงเป็นที่มาของการทำความเข้าใจในพฤติกรรมของพลังงานในปัจจุบันที่อยู่ในรูปของอะตอม ดังต่อไปนี้